เมื่อซึเนโอะเนี่ยเอาเรือโจรสลัดมาอวดให้กับทุกคนดูครับซึ่งชิซุกะก็บอกว่าในอดีตก็น่าจะมีโจรสลัดที่ดีอยู่บ้างแหละแต่ว่าไจแอนท์กับซึเนโอะนั้นบอกว่ามันไม่มีอยู่หรอกโจรมันก็คือโจรแหละชิซุกะหลังจากนั้นเนี่ยชิซุกะก็ให้โดเรมี่เนี่ยมาช่วยหาให้ทีครับว่ามันมีโจรสลัดที่ดีอยู่ไหมงานนี้โดเรมี่พาไปดูครับเจอแล้วนี่ไงแต่ว่าแย่แล้วพวกเด็กๆกำลังโดนเล่นงานงานนี้โดเรมี่และชิซุกะจะทนอยู่เฉยต่อไปไม่ได้แล้วโดยการไปที่เรือลำนั้นและทำการไล่พวกโจรสลัดพวกนั้นออกไปออกไปและได้รู้จักกับโจรสลัดหนุ่มที่ชื่อว่าเคเนะครับที่เขาเนี่ยคอยช่วยเหลือเด็กๆและปกป้องเด็กๆมาโดยตลอดงานนี้ชิซุกะจึงขออาสาทำงานบนเรือนี้ด้วยคนครับตัดภาพไปที่ฝั่งของโดเรมอนที่เห็นชิซุกะกับโดเรมี่หายตัวไปจึงใช้ทีวีกาลเวลาเพื่อดูครับก็พบว่าโดเรมี่กับชิซุกะนั้นทำงานอยู่บนเรือโจรสลัดครับแย่แล้วมันจับตัวชิซุกะกับโดเรมี่ไปงานนี้โดเรมอนต้องไปช่วยซะแล้วครับโดยการสร้างเรือไปช่วยชิซุกะจังกันแต่ว่าเรือของโดเรมอนกลับเจอโจรสลัดอีกฝ่ายหนึ่งเข้าเล่นงานครับงานนี้โดเรมอนจะยอมให้โดนอัดอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้แล้วเอานี่ไปกินเลยบาซูก้าจนทำให้พวกโจรสลัดพวกนั้นยอมแพ้ไปเลยครับโดยหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดที่ชื่อว่ามอกเคได้เล่าว่าจะพวกนั้นได้จับตัวเด็กๆมาเป็นทาสบนเรือของมันรวมถึงเด็กสาวที่อยู่กับพวกเธอด้วยและโดยพวกมันเนี่ยได้ใช้กระแสจิตเพื่อหลอกให้ทำงานบนเรือลำนั้นแต่ว่ามอกเคก็หยิบอะไรบางอย่างออกมาแย่แล้วพวกโดเรมอนโดนเจ้ามอกเคสะกดจิตไปแล้วแปลว่าไอ้เจ้านี่เป็นตัวร้ายเลยนี่โดยมอกเคได้เข้าปะทะกับคาเนสอย่างดุเดือดเลือดพล่านแต่ว่าคาเนสก็ไม่สามารถรับมือกับของวิเศษของโดเรมอนได้เลยครับซึ่งนั่นก็ทำให้คาเนสเข้าใจว่าพวกนั้นโดนเจ้ามอกเคเนี่ยสะกดจิตอยู่แน่นอนเลยมีวิธีเดียวที่จะทำให้พวกนี้หายก็คือไปทำลายหินที่สะกดจิตพวกนี้ซะโดยชิซุกะอาสาไปเองครับและชิซุกะก็ทำสำเร็จด้วยและสามารถช่วยพวกโดเรมอนมาได้